นี่คืออีกระปูนา เดินทางมาจากเมืองอุดรธานีบ้านสังซาของคุณแม่ มริ เราจะมาทำเมนู ลาบอีกระปูนา สุดแซ่บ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 กินกับหน่อไม้ต้ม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 
สวนอา
จ๊ะเอ๋
<laughs> หน่อไม้ต้มสวนอา
อืม เห็ดฟางวันนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ ชวม ตอนแรกเราก็จะล้าง ล้างแล้วก็ล้างอันนี้เขาก็ล้างมาแล้วละสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแกะนะฮะแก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 ะ ดูก่อนต่อไป หลังจากที่เราแกะเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะแบบนี้ แบบนี้แล้วเราก็ จะไม่ตำสูตรสูตรสูตรจริงๆเขาก็จะตำใส่ครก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 ตำตำตำให้แหลกแหลกแหลกแล้วก็ ปั้นเอาแต่น้ำสูตรเราก็จะปั้นเลยค่ะเราขี้เกียจตำ นี่ก็จะเป็นกระดองปูนะคะกระดองปู เราก็จะเอาช้อนมาแงะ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 ตรงนี้ออก แล้วก็ นี่คือปูที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะไปแคะ นี่ก็ นี่ก็ตัวมัน ปกติต้องใส่ครกตำตำ เดี๋ยวจะจะมาแคะให้ดูว่ามันเป็นเช่นไร นี่มันปู ก็จะเอาช้อนเขี่ยนี่ บางคนก็กลัวที่จะมีพยาธิ ไม่มีนะคะเพราะว่าปูเรามาจากทุ่งนาที่สะอาดน้ำใสแหนว มันไม่มีพยาธิสักนิดหนึ่งมันสะอาด นี่ก็เราจะแกะเอามันมันแบบนี้ไปเอาะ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 วันนี้เราจะทำลาบปูเราก็จะเอาะเอาะ คำว่าเอาะก็คือ เอาไปตั้งไฟแล้วก็ทำให้มัน งวด เขาก็เรียกว่าเอาะอีกระปู ตั้งไฟแล้วจบก็คือสุกเท่านั้นเองแต่ถ้าเราไปตั้งไฟแล้วก็ปล่อยให้มันเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเหลือแต่เนื้อเนื้อเขาจะเรียกว่าเอาะ อย่างเช่นเอาะปลาซิวเราก็จะทำปลาซิวขึ้นมาปรุงเครื่องแล้วก็ตั้งไฟ แล้วเราก็จะ ให้มัน สุกแล้วเราก็จะทำให้มันแห้งก็คือเอาะปลาซิวก็คือทำให้น้ำปลาซิวอยู่ในตัวปลาซิวแห้งเหือดเหลือแต่ตัวข้อล่อ เขาเรียกว่าเอาะปลาซิว วันนี้เราก็จะมาเอาะอีกระปู อีกระปูน่ะ ตอนนี้หลังบ้านของเราก็เสียงมีดดังมาล่องป้องแป้งกำลังแกะเปลือกหน่อไม้ ต้มหน่อไม้วันนี้จะต้มหน่อไม้ จะทำแจ่วกะปิด้วยหรือเปล่าโอ้ ไม่ทำหรอกจะทำลาบอีกระปรูดีกว่า เสียงก็เข้ามาสิปล้องป้องแป้ง เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเราก็จะปั่นแล้วก็จะเอาแต่น้ำน้ำอีกระปรูมาแล้วก็มา เคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้วเราก็จะปรุงเป็นเครื่องลาบใส่หอมใส่พริกผงพริกป่นใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่มะนาว เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปปั่น นี่คือเสร็จแล้วมันปรูมันปรู ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปั่นอีกระปรูด้วยเครื่องปั่นตัวนี้นะครับเครื่องปั่นตัวนี้สั่งมาสามร้อยเก้าสิบบาทใช้ได้ไม่กี่วัน ลองดูอีกครั้งหนึ่งตู้ม ครั้งเดียวเลยได้ไหมเนี่ย ลองดู แชท อู้โจ อู้อู้ โอ้เสียงดังเดี๋ยวต่อไปกัน ปั่นแล้วมันก็จะเป็นจะดี จะดีจะดีเดี๋ยวเราก็จะกรองเอาน้ำมัน กรองเอาน้ำมัน ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่เลยเราก็จะปั่นเพิ่มอีกครั้งนึง มันเป็นก้อนๆเลย รอบสอง รอบสองรอบสองน้ำยังเหนียวตุ้ยตุ้ยเลย นี่ การทำมันปูเอ้ยอะไรนะไอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะปูที่ดำดำเขาเรียกว่าอะไรนะโอ้ เขาเรียกว่าอะไรที่ที่ดำดำน่ะมันปูหรือเปล่าหรือว่าอะไร ก็ก็ทำพิธีการเดียวกันแบบนี้แหละเอามาตำ แล้วก็มาเอาน้ำแล้วก็เอาไปเคี่ยว ตัวนั้นใส่อะไรบ้างไม่รู้เพราะไม่เคยทำ เดี๋ยวน่าจะลักษณะเดียวกัน
ช่วงหายอ่อน เอาหมอมาใส่
ตอนนี้เราก็ปั่นแล้วแต่ว่าเนื้อมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่มันก็ ก็ถือว่าการปั่นใช้ไม่ได้นะคะเราก็จะเก็บ เก็บด้วยการตำรอบสุดท้าย ก็จะถือว่าเป็นการทุ่นแรงตอนแรกต่อไปเราก็จะตำ อืม ตอนต่อไปก็คืออออีกระปู แล้วก็จะตั้งไฟ ใส่น้ำปูที่เราปั่นได้ลงไปที่
ของเล่นแล้วมีพี่กูมีของเล่น มีของเล่น
นี่ แล้วก็ นี่มันปูเราก็จะตามลงไปด้วยมันปู ตัวนี้คือมันที่แกะออกจากกระดองมันที่ เคี่ยวไปด้วยกัน สวัสดีค่ะคุณตาตื่นแล้วเหรอ
อาบน้ำยัง ถึงมาทำมือตรงนี้หน่อย
เราก็จะเคี่ยวต่อไปให้มันงวดงวดเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อไปนะคะ เหลือสักพักแล้ว สุกแล้วแล้วเราก็จะรอให้มันงวด นี่นี่นี่ เห็นไหม
เมื่อคืนแกได้ไปสวดมนต์ด้วย วันนี้สวดมนต์ให้ในหลวงเมื่อคืน
นี่คือออีกระปูของเรารออีกสักพักก็จะได้เนื้อแบบนี้ มาทำลาบอีกระปู ในกล้องมันแดงๆแต่ว่าข้างนอกมันเหลืองอ๋อยเลยนะเนี่ย สีกล้องไม่สวยเลย แล้วก็จะมีต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้เคียงคู่ก็จะมีคนปอกหน่อไม้ ยิ้มสวยหน่อยคนปอกหน่อไม้จ๊ะอ
เอามาทำไมีเลย
เอามาทำไม <laughs> ก็อีกระปูแห้งแล้วต่อไปเราก็จะเอาไปลาบ
เราจะจบ
นี่คือปูที่เราออกแล้วเราก็จะ ได้มาประมาณนี้มีน้ำนิดๆคลุกคลิกคลุกคลิกแล้วเราก็จะมาปรุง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  พริกป่นครับ ตะครัว น้ำปลา <coughs> กลิ่นข้าวคั่วเข้าจมูก ตามด้วยต้นหอม ตามด้วยต้นหอมซอย แล้วเราก็จะคน น่ากินจังเลยอีกระปูลาบ อืมแจ่มแจ่ม
ไปกู้อะไร
เสร็จแล้วลาบอีกระปูของเราเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวชิม อร่อยจังเลย
ไปกู้ผ้ายืดข้อยาว